ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ก็ ตอนเย็นๆนะครับมาดูเศรษฐีบินสันด่างครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับตัวด่างของผมนะครับ พวกนี้ก็จะราคาไม่แพงครับหน่อเขานะครับ ใครสนใจก็ ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สอง แปด ครับก็ทักมาได้นะครับถ้าสอบถามนะครับ แคปแล้วก็ สอบถามได้นะครับ ตัวนี้ด่างกระจายนะครับ ด่างเป็นจุดๆตัวนี้ก็ด่างสวยครับ ลองแคปหน้าจอนะครับผมจะถ่ายเป็นรูปให้ดูนะครับ ก็จะสวยตัวนี้เป็นตัวฮาร์ปนะครับ ตัวนี้ผมถ่ายนี่เป็นหน่อนะครับ หน่อสวยๆ แต่ถ้าเป็นต้นโตนี่จะขายยากครับคือว่า ส่งจะส่งยากแต่ถ้าเป็นท่อนนะครับท่อนก็มีนะครับเป็นท่อน เป็นท่อนเราก็จะออกลายสวยนะครับ นี่ก็จะออกลายสวยนะครับตัวนี้ท่อนจะด่างนะครับ ท่อนเขาจะด่าง เรามาดูต้นโตนะครับ แต่ต้นโตนี่ต้องนัดรับที่จังหวัดแพร่นะครับจะไม่ได้ขายออกต่างจังหวัดนะครับก็มารับที่บ้านได้ครับต้นโตพวกนี้นะครับ มีด่างมากด่างน้อยครับแล้วแต่นะครับ พวกนี้อยู่ที่การได้รับแสงนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ด่างนะครับ ผมเห็นว่าเวลาผมเอามาตั้งตรงแดดครับเขาจะด่างเยอะนะครับ แต่ละต้นเขาจะด่างใบใหม่พวกนี้ครับ ด่างสวยมากครับ มีเยอะครับการด่างไม่ด่างไม่ใช่ว่าอยู่ตรงสายพันธุ์ด้วยครับอยู่ที่อากาศและการรับแสงนะครับว่าจะด่างสวยหรือไม่สวยนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ วินสันด่างครับ ต้นโตครับจะส่งยากครับต้องถอดรากอีกครับสูงอีกนะครับ สนใจก็ลองสอบถามได้นะครับถ้าถอดรากแพ็คให้ก็ได้ก็ ถอดให้ได้นะครับ แต่ละต้นนี่ด่างสวยๆนะครับ ด่างสวยงามมาก ใครอยากได้เป็นท่อนเราก็ขายเป็นท่อนนะครับ ครับ ด่างนี่เหมือนกล้วยด่างเลยนะครับ ด่างสวยงาม มีข้อตัดพร้อมขยายด้วยนะครับตรงนี้ ต้นนี้ก็ด่างสวย ต้นไม้ที่มาแรงนะครับ แต่ก็ราคาก็แพงไปตามราคานะครับอยู่ที่ความด่างนะครับ มีทั้งหน่อนะครับมีทั้งท่อนนะครับที่บ้านนะครับ มีหลายราคาครับ อันนี้ด่างต้นเล็กก็น่าจะถูกหน่อย ถ้าเราเอาไปตากแดดที่แสงเยอะๆครับใบใหม่เขาจะยิ่งด่างเยอะขึ้นนะครับพวกนี้ครับ มันอยู่ในร่มนะครับตรงนี้ครับ หาตัว หน่อด่างอีก นี่ก็หน่อด่างนะครับ นี่ก็หน่อด่างสวย อันนี้ยิ่งเล็กครับเล็กมากตัวนี้ เล็กก็ด่างนะครับ ขนาดท่อนพันยังด่างนะครับ ด่างน้อย ด่างน้อย วันนี้ก็มาบุกครับกระถางนะครับ วินสันนะครับ เข้ายากครับแถวนี้ครับรกมากครับ ที่บ้านรกมากมีหลายต้นครับ ใครสนใจต้นไหนก็แคปได้นะครับ บางทีผมขายข้างนอกนะครับ ก็จะไม่ทันเท่าไหร่ ถ้าอยู่แถวจังหวัดแพร่ก็มารับได้เลยครับอยู่หนองม่วงไข่นะครับอยู่หนองม่วงไข่ สวยๆครับ เพียงแต่ตอนนั้นมันโดนฝนครับมันเลยเน่าครับผมต้องก็ตัดออกแล้วครับมันเน่าโดนฝน ต้นนี้ก็รู้สึกจะมีหน่อสวยอีกต้นหนึ่ง หน่อนี้ก็สวยนะครับ หน่อนี้ก็โอเคใช้ได้ก็ด่างเหมือนกัน หน่อนี้ก็ด่างครับเพิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็ด่าง สนใจก็ลองสอบถามได้นะครับ อ๋อมีกระถางครับดูอีกกระถางนึง ปลูกสูตรน่าจะเป็นท่อนนะครับ มีท่อนมีหน่อแล้วก็มีต้นใหญ่นะครับแต่ว่าต้นใหญ่น่าจะส่งยากนะครับส่วนมากน่าจะขายหน่อแล้วก็ท่อนเขานะครับ สนใจก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สอง แปด ครับผมก็ให้โอกาส เอฟ ซี ช่องของผมก่อนครับก่อนที่ผมจะนำไปขายข้างนอกนะครับใครสนใจก็ดูได้ครับต้นใหญ่ต้นเล็กเนี่ยครับลองแคปมานะครับผมขายหมดเก็บทุกต้นนะครับ แต่ถ้าจะดูรายละเอียดก็แคปมาก่อนนะครับแล้วผมค่อยถ่ายให้ดูอีกทีครับ พวกนี้จะเหลืองสดนะครับถ้าเขาได้แสงก็จะเหลืองสดนะครับ เหลืองสดอลังการมากครับ แต่ตอนนี้คืออยู่ใต้ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับความสดของสีนะครับ ลายจะชัดครับพวกนี้ครับลายชัดมากครับ แต่ละใบนะครับลายชัดมากครับ ยิ่งใบใหม่นะครับยิ่งเหลืองนะครับ เหลืองงามมาก อันนี้ด่างกระจายนะครับจะติดเขียวกับเหลืองนะครับห้าสิบห้าสิบนะครับ เห็นไหมครับ เหลืองเลยนะครับ เหลืองมาก ไม้ด่างนี่บางทีก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับ การรับแสงด้วยนะครับ ว่าเขาจะด่างสีเขาจะสดหรือไม่สดครับอยู่ที่แสงด้วยนะครับ บางคนซื้อไปบอกว่าทำไมด่างไม่เยอะ อะไรประมาณนี้ครับเศรษฐีวินสันครับประสบการณ์ผมคือ ถ้าผมเลี้ยงในร่มครับ การด่างเขาจะน้อยครับ แต่ถ้าเขาได้แสงพอประมาณนี้ เขาจะด่างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนจริงๆก็เอาเขาหลบแดดหน่อยก็ได้ครับ ไม่ต้องเจอแดดร้อนนะครับ เดี๋ยวใบเขาจะไหม้ครับประมาณนี้ครับใบเขาจะไหม้ แต่ถ้าลองเลี้ยงแดดสดนะครับ แสงพวกนี้ครับ ใบเขาจะสีสดมากเลยนะครับ วันนี้ก็ให้โอกาส เอฟ ซี เรียกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดเอาไปขายนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สอง แปด ครับทักเข้ามาได้นะครับ เศรษฐีวินสันด่างครับมาแรงนะครับ แต่ผมขายราคาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ